สวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์วันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวนะครับ pre นะครับ pre สองทาง STOM นะครับเก้าห้าห้านะครับ เอส ที เก้าห้าห้าตัวนี้เป็น pre cross สองทางนะครับแยกเบสแล้วก็แยกกลางแหลมนะครับตัวนี้สำหรับ pre cross นะครับผมแล้วก็ cross สองทางนะครับสองสาม สองสองสาม เอ็กซ์ แอล นะครับตัวนี้ก็แยกเบสซ้ายเบสขวานะครับเป็น cross สองทางตัวนี้ก็จะเอา pre นะครับมาขับก็ได้หรือจะเอา mix มาต่อก็ได้สำหรับ cross นะ cross ต้องมีตัวเปิดนะครับไม่ว่าเป็น mix หรือว่าจะ pre แบบนี้มาต่อก็ได้นะครับผมแล้วแต่ลูกค้าเลือกแล้วก็มาเป็น cross สองทางเหมือนเดิมนะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวโมนะครับสองทางโมนะครับตัวนี้ก็เป็นระบบสเตอร์นะครับแต่ว่าเราปรับที่เดียวนะครับก็จะดังทั้งสองฝั่งนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ซี สอง นะครับตัวนี้จะเป็น สองสองสาม เอ็กซ์ แอล นะครับก็จะมีราคาให้ลูกค้าเลือกอันนี้ก็ชุดบ้านๆพื้นๆนะฮะดนตรีนิ่มๆหนึบๆทั่วไปก็จะประมาณตัวนี้แต่ว่าใครที่ชอบแรงๆนะครับเบสกระเดื่องแรงๆนะครับก็จะเป็นตัวโมนะครับผมก็จะมาเริ่มตั้งแต่ pre ก่อนนะเดี๋ยวเราให้ฟังเสียงท้ายคลิปนะ pre ตัวนี้นะครับเป็น pre บลูทูธ ยู เอส บี นะเอฟเฟกต์แท้อ่าตัวนี้เป็น Echo นะครับเป็น Echo นะฮะเป็นสองทางนะครับก็คือจะมีช่อง sub อ่าหันหลังให้หน่อย หันหลังมาตัวหนึ่ง นะครับ จะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับอ่าด้านหลังก็จะมีอ่าเขาเรียกว่าปุ่ม sub ด้านหลังนะครับนี่นะครับตรงนี้จะมีช่อง sub นะช่อง sub ก็จะติดอยู่กับที่ปุ่มสามปุ่มนี้จะเป็นช่อง sub นะครับแล้วก็เป็นช่องกลางแหลมนะครับสามารถขับเนี่ยตู้เบสแล้วก็ตู้กลางแหลมรวมได้เลยนะครับผมก็ขาเข้าก็จะมีทั้ง aux ดี วี ดี นะครับผมอันนี้มี อ่าเบสหนึ่งนะครับ sub นะครับจะเป็น อาร์ ซี เอ ก็ได้แบบบางคนมีแอมเป็นรุ่นเก่านะครับเดี๋ยวมาลองเสียงกันนะครับท้ายคลิปนะตัวนี้ เอ็กซ์ แอล อาร์ ออกเป็นมาตรฐานนะครับผมตัวนี้นะปีเก้าห้าห้าตัวนี้ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับรวมส่งเก็บปลายทางถึงหน้าบ้านนะครับตัวนี้ปีนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับรวมส่งเก็บปลายทางถึงหน้าบ้านนะครับ STOM Sound System นะครับ by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมเลยนะครับตัวนี้ก็ดูแลรับประกันให้ตลอดนะมีปัญหาส่งเข้ามาเคลมได้เลยนะครับผม ตัวต่อมาเป็น cross นะครับ cross สองทางนะครับสองสองสาม เอ็กซ์ แอล นะครับที่เขาชอบเรียกกันนะครับในวงดนตรีในชุดบ้านนะครับผมก็ขาเข้าก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นี่ครับเอา mix หรือเอา pre นะครับมาเข้าช่องนี้นะครับซ้ายขวาแล้วก็ออกนะครับตัวนี้เป็นรูเบสนะครับจะเขียนไว้เลย low นะครับข้างกับรูเข้านี่จะเป็นเบสนะครับตัวนี้จะเป็นกลางแหลมนะครับกลางแหลมแยกกันนะครับปรับก็ซ้ายขวาเลยนะครับอันนี้ volume volume ซ้าย volume ขวานะครับตัวนี้ตัวนี้ volume กลางแหลมซ้ายอันนี้กลางแหลมขวาอันนี้เบสขวาอันนี้เบสซ้ายนะครับจะแยกอิสระเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นความถี่นุ่มแข็งของเบสและกลางนะครับนี่อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบตัวนี้นะครับราคา สองพัน บาทนะครับรวมส่งเก็บปลายทางนะครับสำหรับ cross สองสองสาม เอ็กซ์ แอล นะครับกล่องมาตรฐานหยิบกล่องมาดูใบ กล่องตัวนี้ตีตามาจากโรงงานเลยนะครับ เราผลิตและนำเข้ามานี่นะครับ เป็นตีตาโลโก้ STOM เลยนะครับ ในราคา สองพัน บาทนะครับ โปรเจกต์สวยๆแบบนี้อ่ะเดี๋ยวดู pre cross อ่าลืมแจ้งไปว่า pre pre เราก็ทำที่โรงงานนะครับ มีรีโมทมาให้นะครับ มีคู่มือนะครับ ตัวนี้จะประกอบไทยนะครับสำหรับ pre นะครับ มีคู่มือให้นะครับสำหรับ pre นะครับ แต่ cross ไม่มีคู่มือนะครับ นี่ cross จะไม่มีคู่มือมีเป็นคู่มือเป็นภาษาอังกฤษ อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็น cross โมตัวนี้ขายดิบขายดีมากนะครับ เป็นแบบ นี่ครับเป็น low นะครับ ตัวนี้เป็นความเร่งอ่าเดี๋ยวไล่ก่อน gain นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นคุมทั้งกลางและแหลมนะครับ เราต้องเร่งตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ อันนี้เบสนะครับ อันนี้ความนุ่มแข็งนะครับ และตัวนี้เป็น boost นะครับ ยิ่งแรงเข้าไปอีกนะครับ boost นะครับ นุ่มแข็งอยู่ที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นกลางแหลมนะครับ อันนี้เร่ง อันนี้ก็เป็นความถี่กลางแหลมนะครับ ตึกโป๊ะน้อยโป๊ะเยอะนะครับ เสียงกลางเล็ก เสียงกลางใหญ่ก็มาเลื่อนที่ความถี่นะ ตัวนี้ สองพันเก้าร้อย รวมส่งเก็บปลายทางนะครับสำหรับอ่า คอสโมนะครับ ต้องสั่งให้ถูกนะครับ ไม่งั้นผมงงนะครับ อ่า cross ทั่วไปก็คือ cross พื้นฐานทั่วไปนะครับ เขาก็เรียกว่า สองสองสาม เอ็กซ์ แอล นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า cross ธรรมดานะครับ สองพัน บาทนะครับ ใครเพิ่มเงินอีก เก้าร้อย นะครับ ก็จะได้เป็น cross โมนะครับ สองพันเก้าร้อย รวมส่งถึงหน้าบ้าน ตัวนี้ผู้ใช้เยอะมากนะครับ แรงมากนะครับ แต่ถ้าพื้นบ้านทั่วไปนะครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าบางคนชอบความแรงนะครับ ก็ต้องจัดตัวโมนะครับ ก็เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะเปิดเพลงให้ฟังทีละตัวนะครับ ว่าน้ำเสียงเป็นแบบไหนนะอ่ะเดี๋ยวเริ่มที่ pre ก่อนนะว่าน้ำเสียง pre เป็นแบบไหนในราคานี้อ่า cross โมของเราก็เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ เหมือนกันนะครับ ก็เอา mix เลือก pre มาเข้า แล้วก็ลูเอา low นะครับ ก็คือเบสซ้ายเนี่ยนี่เบส R เบสขวานะครับ low L ก็ low ซ้ายนี่ mid high L ซ้าย mid high ขวานะครับก็เบสซ้ายเบสขวากลางซ้ายกลางขวา แต่แค่ชุดปรับมีแค่อย่างเดียวมันก็จะดังเท่ากัน แต่ตัวเนี้ยถ้าพี่ปรับไม่เท่ากันมันจะดังไม่เท่ากันนะครับ เราก็ต้องให้เป๊ะ แต่ตัวเนี้ยมันปรับที่เดียวแล้วเป็นสเตอร์ไปเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียง pre นี่ครับพอเปิดเครื่องมานะครับ เครื่องมันจะขึ้นคำว่า Audio Aux แบบนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนโหมดนะครับ เป็นบลูทูธนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็มาเชื่อมต่อนะครับ ที่บลูทูธของเรานะครับ มันจะขึ้นว่า เจ คิว บี ที นะ เจ คิว บี ที เรากดไปนะครับ มันก็เขียนว่าเชื่อมต่อ พอเชื่อมต่อแล้วบลูทูธจะหยุดนิ่งนะครับ เราก็สามารถเปิดได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถเปิดเพลงได้เลย เนี่ยพอเชื่อมต่อนะ เรากดปุ่มตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะการเล่นบลูทูธเราต้องกดลงไปนะ ไม่งั้นเร่งไม่ออกนะครับ เนี่ยเราเร่งไม่ออกนะ เราต้องกดลงไป ส่วนถ้าเราต่อสายก็เลือกเอา ดี วี ดี กับ aux นะครับผม นี่
ได้มาพบคนงามซื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้าน นา ตาวาได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญ
ก็จะแยกฝั่งนะครับ ตัวนี้จะเป็น master รวมนะครับอ่า master ใหญ่สุดนะฮะตัวนี้นะครับ คุมทั้งไมค์แล้วก็เพลงนะครับ ตัวกลางนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ จะเป็นฝั่งปรับนะครับ จะมีแหลมนะครับ กลาง mid bass เบสแล้วก็ loudness นะครับสอง สี่ หกนะครับ จะเป็นหก band นะครับ ฝั่งภาค pre นะตรงนี้จะเป็นภาคไมค์นะครับ ไมค์ก็มีไมค์หนึ่งไมค์สองนะครับ ก็ปรับเบสปรับแหลมได้ ปรับ time นะครับ ปรับ repair นะครับ แล้วก็ปรับ Echo ได้นะครับสามตัวนะ แล้วก็ sub ด้านหลังนี่นะครับ ก็จะมี volume sub นะครับความแรงนะครับ ความแรงแล้วก็ความถี่นุ่มแข็งให้นะครับ ก็เลือกเอาเลยนะครับ ผมตามสไตล์เรานะ อันนี้ก็ต่อแบบนี้ power สองตัวแบบนี้นะครับ ก็ใช้งานได้เลยนะครับ pre ตัวนี้ สองพันห้าร้อย นะครับ เก็บปลายทางนะครับ pre STOM เก้าห้าห้า ยังไม่ขึ้นราคานะครับ pre cross สองทางของเรานะครับผม
พร้อมจะไปขอขอแต่น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้นวันวิวาห์ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ ผมกินบ่ได้อีดีครับกินเพื่อเลยนะกินเพื่อเลยนะ บ่ได้เลยครับ ขอบพระคุณครับ เมื่อแรกพอกันอยู่บัญจานสวิตนะบัญจานสวิต ได้มาพบคนงามเสื้อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา
มาเดี๋ยวผมมาต่อเป็น cross ให้ฟังนะครับ เดี๋ยวผมเอา pre นะครับ เปิดเปิดให้ cross เดี๋ยวเริ่มจาก cross สองสองสาม เอ็กซ์ แอล นะครับ cross ทั่วไปนะครับในราคา สองพัน บาทนะครับ แล้วเดี๋ยวมาต่อด้วย cross โมนะ อันนี้ถ้าใครโทรมาสั่งก็บอก cross สองสามสี่ก็ได้ครับ เอ็กซ์ แอล STOM นะครับ หรือว่า cross โมนะครับจะมีโมกับธรรมดา เอาธรรมดากับโมดีกว่านะครับผมธรรมดาก็ สองพัน บาท โมก็ สองพันเก้าร้อย นะครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวมาลอง cross สองสาม สองสองสามตัวธรรมดาก่อนก็ได้นะครับผมนี่เปิดเครื่องมาถ้ามันแดงแบบนี้นะครับ กดออกให้หมดเลยนะครับ กดปุ่มออกนะครับ แต่ถ้าผมตั้งไปอาจจะกดมั่งไม่ได้กดมั่งนะครับ แล้วก็ มันก็จะมีปุ่มด้านหลังนะครับ จะมีปุ่มเล็กๆนะครับ สังเกตนะครับ ไม่ต้องกดเลยนะครับ กดออกให้หมดนะครับ บางทีเราไม่ได้ตั้งค่าไปนะครับ มันจะมีประมาณ สามสี่ ปุ่ม กดออกทั้งหมดนะ แล้วต่อนะครับ เข้าออกนะครับ ก็เข้าปกติตามที่แจ้งไปเลยนะครับ นี่ครับ เอาจากนี่มาเข้านะครับ เข้า ออกเบสนะครับ เข้าเบสกลางนะครับ เข้าเบสกลางมันจะแยกกันซ้ายขวานะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ผมก็ประมาณนี้ นะอันดับแรกก็ เร่งนะครับ อันนี้ gain ซ้ายนะครับ ให้อยู่ตรงกลางนะครับ เบสตรงกลาง กลางตรงกลางนะครับ นี่ที่สำคัญคือตัวที่สองของแต่ละฝั่งนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ จะเป็นความถี่ที่ดีที่สุดนะครับ ผมเดี๋ยวลองฟังกันนะครับ
นี้ โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญ
เราก็เร่งได้ครับ
นั้นเปล่งสีไอ้ขอฝากทักน้อง
อันนี้เบส
ฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ
เนี่ยความดังเราเร่งได้ครับ
ไอ้นี้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหาให้สดใส ขอแต่น้องคนดีจงเห็นใจหรือตีว่าอายอยาก
คือไม่ซีเรียสอะไรครับตัวนี้ก็เล่นได้ปกติทั่วไปนะครับไม่จี้ไม่ห้ำนะแต่ถ้าใครชอบความแรงก็ต้องมาตัวนี้เลยนะครับคอสโมมาเดี๋ยวฟังคอสโมกันต่อครับ
ถ้าดอกแพงอายพร้อมจะไปขอขอแต่น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์
มาเดี๋ยวมา test โคสโมกันต่อนะครับ สองพันเก้า ตอนนี้เราก็ต่อคอสโมเป็นที่เรียบร้อยนะครับคอสโมก็ เข้าออกเหมือนกันนะครับจะมีรู Input Output นะครับมันก็จะมีบอกเบสกลางแหลมนะครับเราก็แยกซ้ายขวาแต่คอสโมไม่ต้องปรับอะไรเยอะนะครับเพราะว่า แค่ชุดเดียวก็ปรับดังเท่ากันทั้งสองฝั่งแล้วนะครับผมเดี๋ยวเร่งให้ฟังนี่ครับเอา gain ขึ้นนะ gain จะคุมหมดเลยนะครับ อ่า อันนี้กลางแหลมครับ ตัวนี้เป็นความถี่
โสดไหมผู้ชายนานหรือเมียอยู่บ้าน
อ่าถ้ามาทางนี้เสียงมันก็จะเล็กนะครับฝั่งนี้เสียงจะใหญ่ครับ
ผู้บ่าวเออบ่เอาเด้อบาปกรรมสินอกใจ
โป๊ะโป๊ะ อ่าอันนี้คือความถี่
อย่าหาทำ
อันนี้ อันนี้ก็จะเสียงบางๆลงไปนะเอามานี้โป๊ะ
คนสิบ่เอานี่หา
อันนี้ดูเบสนะครับ
หล่อสมใดน้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกถ้าอายมีพันยา
แล้วก็นี่ความถี่เบสแข็งครับ
สู้ผัวเขาเมียไอสินำมาเอาผัวไผให้เป็นเป่าใส่ตาเชิญนายไปนะ
ไปนี้ก็จะแข็งครับนี่ก็จะนุ่ม
เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาเด้อ
ใครไม่สะใจก็บูทเลยครับ
ปาเมียมาเลยปาเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่
เนี่ยถ้าใครแบบแรงๆก็บูทเลยนะครับอันนี้ไว้สำหรับ คนที่ชอบมันๆนะฮะ
มาดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีปาเมียพี่มาเลยสิทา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 ได้ เอ้ยเป่าไปป่าเมียมา
ก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับคอสโมก็จะค่อนข้างรุนแรงนิดนึงนะครับแต่คอสธรรมดาตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้มาตรฐานทั่วไปแล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับก็มีให้เลือก สองทางนะครับก็เรารีวิวตั้งแต่ pre นะครับ cross สองทางนะครับบลูทูธ ยู เอส บี นะครับเบสแยกอิสระมีไมค์ด้วยนะตัวนี้ก็จบเลยสำหรับเล่นง่ายๆนะครับในบ้านก็ใช้ตัวนี้ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นหรือใครมี mix มี pre อยู่แล้วแต่อยากแยกเป็นสองทางนะครับอยากแยกเป็น cross สองทางก็มีให้เลือกสองรุ่นนะ cross สองทางก็จะมีรุ่นธรรมดา สองสองสาม เอ็กซ์ แอล ในราคา สองพัน บาทนะครับ แล้วก็สองทางโมนะครับในราคา สองพันเก้าร้อย ก็สั่งซื้อก็เบอร์โทรร้านจุ๊บอินเตอร์ก็ ศูนย์ แปด สอง นะครับ ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ ตามด้านล่างนี้เลยนะครับผมแล้วก็เพจ Facebook ก็พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์ได้เลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เรามีอะไรเราก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ สินค้าดูแลรับประกันให้ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะมีอะไรเสียหายนะครับ เราสามารถส่งมาเคลมที่ร้านที่บริษัทได้เลยนะครับ เพราะ STOM Sound System ผลิตภายใต้ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับผมวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้นะครับ อยากได้ตัวไหนก็ติดต่อเข้ามาสั่งซื้อนะครับ add ไลน์ก็ได้โทรมาก็ได้ หรือจะเพจ Facebook ก็พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็ได้นะครับ สินค้าเรามีเยอะแยะมากมาย เราจะทยอยดูทยอยลงให้ให้ดูนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตาม channel ร้านจุ๊บแล้วก็เพจ Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ